คลิปนี้พาเพื่อนๆมาดูการทำมะขามอะไรคะ
แก้ว
มะขามแก้ว กรรมวิธี คือเอามาคลุกกันอย่างนี้ ในนี้มันมีอะไรบ้างในส่วนผสมนี่
มีพริกน้ำตาล เกลือ
พริกน้ำตาลเกลือ นี่ก็ทำขายกันทำแบบนี้หรือเปล่า
ทำแบบนี้แหละในเซเว่นน่ะ
นั่น นี่ครับพี่น้องเขาจะคลุกแบบนี้เด้อครับยีออกยีออก
แล้วค่อยปั้น แล้วก็มาปั้นเป็นก้อนๆ ทำไว้กินนานๆได้ เราก็จะนวดไปเรื่อยๆให้มันเข้ากันดีๆให้มันเกาะน้ำตาลเกาะพริกเกลือ แล้วเราก็มาบีบเป็นก้อนๆ พอมันได้แล้วเราก็มานวดนวดแล้วก็ทำเป็นก้อนๆ ก้อนเล็กก็เราก็ติดเอาแบบนี้ แล้วก็เอาลงในกระปุก แล้วก็ได้ เตรียมกระปุกไว้เราก็จะทำแบบนี้ แต่ในกระปุกเราก็ใส่พริกเกลือลงไป ใครชอบก้อนใหญ่ก็ก้อนใหญ่ก้อนเล็กผสมกันไป เรานวดเดี๋ยวเอาไว้นานๆเนื้อมะขามมันก็จะเข้าเอง มันจะเข้ากับเนื้อมะขาม เกลือมันก็จะออก เค็มๆหวานๆเปรี้ยวๆเผ็ดๆ รสชาติเหมือนอยู่ในเซเว่น แต่ถ้าใครมีเกลือเม็ดใหญ่เอาเกลือเม็ดใหญ่โรยลงไปก็จะเหมือนในเซเว่นเลย ถ้าชอบเผ็ดก็ใส่พริกเยอะหน่อย พริกป่น ถ้าใครขยันสามารถทำขายได้นะจ๊ะ ใส่กระปุกเล็กๆ ทำขาย ต้องมานั่งบีบ กินแก้ง่วงจ้ะ ใครง่วงนอนก็กินแก้ง่วงไป นี่จ้ะแบบนี้ ไม่ต้องกลัวไปนั่นนะจ๊ะ บีบแน่นๆ บีบแรงๆเลย หรือใครไม่ชอบบีบก็เอาเป็นแบบนี้มันก็จะแบบไม่น่าทาน น่าทำกินเองได้นะ กินได้ ถ้าเนื้อมะขามมันเยอะมันจะเกาะตัวไว เนื้อมะขามมันน้อยมันจะไม่ค่อยเกาะตัวมันจะคะกัน เราต้องใช้ออกแรงบีบ เราบี้ให้มันเข้าเนื้อ ให้มันติดพริกเกลือ แล้วมันจะซึมเข้าเนื้อมันเองค่ะ เราไม่ต้องใส่เกลือเยอะเดี๋ยวมันจะเค็มเกินไป เอาปริมาณเอา ลองทำดูนะจ๊ะ ลองทำชิมดู ใช้มะขามเปรี้ยวๆบ้านเรานี่แหละจ้ะ แกะเม็ดออกค่ะ แต่บางคนไม่ชอบเอาเม็ดออกก็ ปอกเปลือกแล้วก็ทำเลย แต่ถ้าเนื้อมะขามเยอะนะ เอาคลุกๆเลย นี่จ้ะ มันจะออกเป็นแบบนี้ เราจะลงไป ใส่กระปุกไว้กินนานได้ ไม่ต้องเอาเข้าตู้เย็นก็ได้จ้ะ
เพียบ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ มี คลิปอะไรแจ่มๆดีๆ เดี๋ยวจะลงให้เพื่อนๆได้ดูกันตลอดนะครับ ช่องจารย์โกยพากินครับ คลิปนี้ขอบคุณมากๆครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ขอบคุณครับ